ช่วงนี้เราอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับเราก็อยู่บ้านอะไรนะสโลแกนเขาว่าไงนะอยู่บ้าน อะไรนะหยุดเชื้อเพื่อชาติใช่ไหมอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติใช่ใช่ทำให้ผมยาวมากกว่าปกตินะฮะใส่ที่คาดผมไหม ภรรยาผมบอกว่าใส่ที่คาดผมหน่อยก็ดีอ่ะลองใส่ดู เป็นไง <laughs> ดี หน้าตาดีเนาะ ดีกว่าถ้าไม่ใส่ใช่ไหม <laughs> โอเคมาวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องอาการบาดเจ็บของมือกลองกันนะครับช่วงนี้ผมได้รับข้อความที่มีเพื่อนๆพิมพ์เข้ามาถามกันถึงเรื่องอาการบาดเจ็บในเรื่องของมือนะฮะเป็นซะส่วนใหญ่นะฮะถามว่าช่วงนี้ผมมีอาการบาดเจ็บที่ข้อมือนะครับเพราะว่าซ้อมกลองมากเกินไปผมไม่รู้ว่าผมใช้วิธีการตีกลองเนี่ยผิดวิธีหรือเปล่าก็เลยพิมพ์มาถามว่าผมเคยเป็นไหมก็จะบอกว่าผมเคยเป็นนะฮะผมเคยเป็นที่มือข้างซ้ายเป็นที่บริเวณนี้ครับ ตอนนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันแต่เจ็บบริเวณนี้ฮะในตุ่มตรงนี้นี่เอาให้ดูเนี่ยบริเวณนี้ครับ ทำให้เวลาที่ผมบิดข้อมือไปทางนี้ฮะสมมติตั้งมือตรงแบบนี้นะแล้วบิดข้อมือไปอ่ะมันบิดไม่ได้มันเจ็บมาก ตอนนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงฮะก็เลยคิดว่างั้นหยุดตีกลองไปสักพักหนึ่งสักประมาณ 4-5 วันกลับกลายเป็นว่าอาการมันดีขึ้นนะอาการมันดีขึ้นอาการเจ็บมันน้อยลงแล้วก็ช่วงนั้นพยายามตีกลองให้เบาลงอาจจะเป็นไปได้ว่าวิธีการตี snare เราลงไปเนี่ยมันอาจจะใช้วิธีการเค้นมากเกินไปหน่อยก็เลยทำให้กล้ามเนื้อบริเวณนี้ค่ะอักเสบแต่พอพักการใช้งานปุ๊บก็กลายเป็นว่าดีขึ้น แล้วก็ช่วงเมื่อต้นปีที่ผ่านมาตอนนั้นผมมีอาการชาที่ปลายนิ้วทั้ง3นิ้วแล้วก็มีอาการเจ็บที่บริเวณนี้ ตอนนั้น น้อยมากเลยครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรคือตีกลองไปสักพักนึงอ่ะหมายความว่าตีกลองต่อเนื่องไปสักพักนึงเนี่ยเริ่มมีอาการชาที่ปลายนิ้วแล้วก็ มีอาการเจ็บที่บริเวณนิ้วโป้งคือเจ็บมากฮะกำไม้กลองแบบในลักษณะท่าทางการจับปกติไม่ได้จึงต้องกำอย่างเดียวแล้วก็เรียกได้ว่าทุบอย่างเดียวเลยฮะพอทุบไปมากๆเนี่ยคุณภาพเสียงในการตีกลองของเรามันก็แบบด้อยลงอะครับผมก็เลยคิดว่าไม่ได้ละเราจะต้องไปหาหมอเพื่อทำให้รู้ว่าเราเป็นอะไร ทีแรกก็พยายามปรึกษาหลายๆคนนะครับคำปรึกษาที่ได้รับมาจากหลายๆท่านก็กลายเป็นหลายๆทิศทางไปเช่นอาจจะเป็นทั้งกล้ามเนื้อเป็นเส้นประสาทหรือเป็นอะไรอื่นๆสุดท้ายแล้วก็ต้องไปหาหมอนะครับกลายเป็นว่าตรวจไปตรวจมาผมเป็นไฮโปไทรอยด์นะฮะก็เลยทำให้รู้มาว่าไอสิ่งที่เราเป็นตรงนี้ฮะมันเป็นเอฟเฟกต์จากการที่เราเป็นไทรอยด์นะฮะพอหลังจากนั้นไปหาหมอเพื่อรักษาไทรอยด์เสร็จแล้วเนี่ยประมาณสักสัปดาห์หรือ2สัปดาห์อาการทั้งหมดที่มีปัญหาเกี่ยวกับมือนะฮะก็จะหายไปเดี๋ยวคลิปต่อๆไปถ้ามีโอกาสนะฮะจะเล่าเรื่องไทรอยด์ให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะ อ่ะทีนี้ผมมีท่าที่จะบริหารมือนะฮะเพื่อจะทำให้ลดอาการบาดเจ็บหรือว่าบรรเทาอาการบาดเจ็บและก็เป็นการวอร์มเพื่อที่เราจะมีความพร้อมในการตีกลองมากขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยลดอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อเราลงไปได้อีกนะฮะ หลังจากที่มีอาการบาดเจ็บมาได้สักพักหนึ่งนะฮะพอเวลาผ่านไปผมก็ตีกลองมาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้ไม่เจ็บแล้วครับ เป็นเพราะว่าเราวอร์มก่อนเล่นเหรอเปล่าเป็นเพราะว่าไม่ได้ตีกลองเลยฮะก็เลยไม่เจ็บฮ่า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  โอเคผมมีท่าทางการวอร์มมือนะฮะเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่เราจะไปตีกลองนะครับรวมถึงวิธีการที่กำลังจะวอร์มให้ดูเนี่ยก็เราก็สามารถใช้ในตอนที่หลังตีกลองได้ด้วยนะครับ ท่าแรกนะฮะใครจะไปคิดว่าท่าที่เราทำตอนเด็กๆนะฮะเราจะได้มีโอกาสมาใช้ในตอนโตอีกทีหนึ่งนะฮะโดยการชูมือขึ้นมาแบบนี้นะครับกำมือไว้ ลักษณะกำมือขึ้นแล้วก็หมุนๆจำได้ไหมจำได้ไหมเนี่ยฮะแล้วก็หมุนข้อมือไปอย่างนี้ครับ เอาอันนี้หมุนไปทางเดียวกัน <laughs> อันนี้หมุนไปทางเดียวกันเอาใหม่อ่ะหมุนแบบนี้ อันนี้หมุนออก อาจจะกี่ครั้งเราก็ลองนับดูนะครับเป็นนัก10 ครั้งเมื่อกี้นับไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยอ่ะแล้วก็หมุนเข้า หรือจะหมุนไปทางเดียวกัน หรือจะหมุนกลับไปอย่างนี้ก็ได้นี่คือท่าที่1นะครับ ผมเรียกว่ากำมือขึ้นแล้วก็หมุนหมุนกำมือขึ้นแล้วก็หมุนหมุนนะ ท่าต่อไปนะฮะเป็นท่ารำ นี่ตั้งมือขึ้นอย่างนี้นะครับ อันนี้ต้องใช้อีกมือหนึ่งช่วยก็คือสมมติเราตั้งมือขวาขึ้นแบบนี้ ชันขึ้นตรงนี้ตรงนี้เป็นมุมฉากนะพยายามให้เป็นมุมฉากนะครับแล้วก็ใช้อีกมือหนึ่งเนี่ยกดจากข้างหน้าเนี่ยฮะกดมาข้างหลังแบบนี้ เหมือนรำไหม แบบนี้นะฮะนับไว้สัก10 วินาทีก็ได้แล้วก็ลองสลับข้างดูอันนี้เป็นข้างซ้ายบ้าง อันนี้เป็นรำขึ้นนะฮะต่อไปเป็นรำลงก็ได้ครับ นี่บิดออกอย่างนี้ เปลี่ยนเป็นข้างซ้ายบ้าง อันนี้เป็นท่าที่2นะครับเป็นท่ารำขึ้นแล้วก็รำลงนะฮะเป็น2กับ 2.1 นะครับท่าที่3นะครับเป็นท่าคล้ายๆเดิมนะฮะเมื่อกี้เราตั้งมือขึ้นใช่ไหมตอนนี้เราคว่ำมือลงครับแล้วก็เรากดมาข้างหน้าแบบนี้ มือซ้ายแล้วก็ทำเหมือนกันครับ ท่าที่3นะฮะท่าที่4ให้เราประสานมือกันแบบนี้ครับ หลังจากนั้นก็พลิกไปข้างหน้าฮะ ระวังนิ้วชี้ด้วยนะฮะ <laughs> เอาใหม่นะระวังนิ้วชี้ด้วย พลิกไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ มี advance อีกนิดนึงนะฮะโดยการที่ยกขึ้นยกแขนขึ้นครับค่อยๆยกนะฮะ โอ้โหเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ค้างไว้สัก10วินาทีแล้วก็เอาลงก็ได้ครับแล้วก็ลง ก็ค่อยๆพลิกนะ เพราะว่าเป็นการยืดกล้ามเนื้อแล้วเนี่ยบางที ถ้าเราทำเร็วเกินไปกล้ามเนื้อเราอาจจะบาดเจ็บได้นะฮะกี่ท่าละเมื่อกี้4ท่าแล้วใช่ไหมครับโอเคท่าสุดท้ายนะฮะอันนี้อาจจะเป็นการยากนิดนึงสำหรับคนที่เจ็บบริเวณนี้นะฮะ บริเวณนี้นะครับ ทำยังไงให้ตั้งมืออย่างนี้นะฮะตั้งมือแบบนี้ สังเกตว่านิ้วโป้งจะมา สังเกตนิ้วโป้งจะหันเข้ามาแบบนี้นะฮะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งอีกข้างหนึ่งนะครับกด แล้วก็พยายามดันให้เข้ามาที่มือเราให้เยอะครับ แบบนี้10วินาทีเหมือนกัน อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ กดไว้หรือว่าเราจะทำวนไปหลังจากนี้ก็ได้ทวนกันหน่อยมีท่าอะไรบ้างกำมือขึ้นแล้วก็หมุนๆนะครับอาจจะหมุนเข้าหมุนออกหมุนไปทางเดียวกัน ว่ากันไปนะฮะแล้วก็ท่ารำขึ้นอย่างนี้นะฮะ รำลง นี่นะฮะแล้วก็คว่ำมือ อย่างนี้นะครับแล้วก็ประสานมือกันนะครับบิดออก ระวังนิ้วชี้ด้วย <laughs> บิดออกนะฮะแล้วก็ยกขึ้น ค่อยๆคืนนะอาจจะเจ็บได้แล้วก็ท่าสุดท้ายเป็นการดันนิ้วโป้งมาแบบนี้นะครับ โอเคทั้งหมดนี้ก็เป็น5ท่าในการวอร์มมือแล้วก็วอร์มข้อมือก่อนที่เราจะตีกลองนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าวันนี้สวัสดีครับ